เย็นสบายใจ
ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศค่ะ ที่สำนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้ค่ะทุกคน
สำนักปู่ใหญ่ อาจารย์นอตตี้จ้ะ
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เข้ามาในนี้แล้วเย็นร่มรื่นจะเย็นสบายแห้งค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ้ะ
สวยงามค่ะจ้ะ ร่มรื่น เข้ามาในนี้บ่มีความร้อนเลยจ้ะ
ไม่ร้อนเลย เย็นสบายธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคน ขออนุญาตปู่แล้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก เสียงน้ำไหลค่ะทุกคน น้ำตก
เราจะไปเก็บต้นไม้ที่นี่จ้า
อากาศเย็นสบาย ดอกอย่างน้อนี่มางามแท้เนาะปู่เอ้ย ดอกไม้ป่า
บอกว่าจ้า